ครับกราบสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยนะครับน้าอ้วน ซึ่งในนำแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับรัฐบาลไทย นะครับเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณานะครับ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องเนาะไม่สนับสนุนนะครับสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม เอามาพบพ้อกันนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันนะครับวันเสาร์เนาะพี่น้องตอนเย็นๆนะครับ มาหาพี่หาน้องเอาแนวทางมาฝากคือเก่านะครับเนาะ นะครับมาเบิ่งชมกันนะครับ ลาวพัฒนานะครับสูตรนี้งวดก่อนก็มาเฉพาะตัวติดเด้อพี่น้องนะครับ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนั่นแหละพี่น้องนะครับเนาะ เขาก็สิมาว่างให้คือเก่านะครับแนวทางนะครับ ก็จะไปเทียบชนกับหลายๆสูตรเพื่อให้มันนะครับ เนี่ยนะครับ มาเฉพาะตัวติดก็คือ8กับ4นี่พี่น้องนี่ นะครับ ส่วนเด่นเราไม่เข้านะครับวิ่งลูดเนาะ เอามาเบิ้งงวดนี้นะครับงวดนี้รู้สึกว่าตัวเลขมันจะน้อยนะครับพี่น้อง ตัวเลขค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากเลยนะครับ เลขมีที่มานะครับของลาวพัฒนานะครับงวดนี้ ตัวเลขน้อยพี่น้องขอดูสูตรก่อนนะครับ ขอดูสูตรก่อน ก็มีไม่เยอะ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  ลงเลยแล้วกันนะครับ สูตรของเลขมีที่มานะครับของวันจันทร์ที่31เลขเด่นนะครับเด่นเลย เด่นนะครับ รู้สึกว่าปากกาพวกนี้มันจะหมึกไวพี่น้องหมดไวด้วยนะครับ ก็ให้มาที่0และ1นะครับ ก็เด่นตามสูตรเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่ามันชนกัน3สูตรนะครับมันจะมีอยู่3สูตรพี่น้องนี่ นะครับแล้วเขาก็เอามาชนเด่นนะครับ1 0กับ1นะครับมันมีตัวไหนบ้างนะครับ0กับ1นะครับ0กับ1นะพี่น้อง ก็จะมีนะครับ07นะครับ08 09เนี่ย09อีกแล้ว นะครับมันเด่นตามสูตรแล้วก็เขียนไปตามสูตรนี่แหละ 19 นะครับ แล้วก็มาที่ 7 2 8 29 นะครับ ชุดกันนะครับ กันเบิ้ลหามนะครับ ก็จะมีพี่น้อง กันนะครับ ก็จะมีนะครับ 00 และ 11 นะครับ ก็จับประมาณนี้เด้อนะครับ แต่ที่แน่ๆ นะมันชนแล้วล่ะนะครับ มันชนตัวไหนนะครับ มันก็ชนนะครับ ทั้งสองทั้งสามตัวเลยนะครับ มันชนตัวไหนบ้างพี่น้องตามสูตรเด้อนะครับ พี่น้องก็ดูสินะครับ นั่นเปี้ยเลยพี่น้องเห็นไหม 0 กับ 1 นะครับ เพราะว่ามันคนละสูตรเด้อพี่น้องเนี่ย สูตรนี้มันสูตรของเพื่อนนะครับ นี่มันคนละสูตรด้วยซ้ำไปนะครับ ทำไมมันมาชนกันได้ทั้งสองตัว ผมว่าสายวิ่งรูดนี่ไม่น่าพลาดนะพี่น้อง 0 กับ 1 นะครับ แล้วก็มาเน้นไปที่ 1 เนาะ แล้วมาดูว่ามีชุดไหนที่ชนกัน 01 ไม่มี 02 03 12 13 ไม่มีนะครับ แล้วก็สูตรนี้ล่ะนะครับ 5 มีไหม ไม่มี 9 ก็มีชุดของ 9 เนาะ 9 0 3 4 5 มีเฉพาะ 0 กับ 9 พี่น้องนะครับ แต่ชุดนี้นะครับก็เด่นที่ 1 นะ เด่นที่ 1 ก็จะประมาณนี้ นี่คือเด่นตามสูตรได้พี่น้องนะครับ ถ้าชนจริงๆ ก็จะมี 0 นะครับ นี่นะครับ มี 0 กับ 9 นะครับ ที่เน้นตามสูตรผมขอเน้นระบายสีเอานะพี่น้องเนาะ ตัวที่ชนก็วงสีแดงๆ ไว้นะครับ นี่คือเด่นตามสูตรนะครับ นี่นะครับ นี่คือเด่นตามสูตรนะครับ พี่น้องอย่าลืมเลขเบิ้ลหามเด้อพี่น้อง กลัวมากๆ เลย ผมงวดก่อนผมก็ให้ไปนะครับ ผมให้ 0099 ไปนะครับ งวดนี้นะครับ กลัวจังเลยนะครับ 00 กับ 11 เนี่ยนะครับเนาะ ผมก็เพิ่งลงมาสามสูตรนี้เด้อพี่น้องเนาะ นี่คือเด่นตามสูตรก็คือเด่นที่ 1 เนี่ยนะครับ ขอเน้นคำก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าไม่เน้นให้นะครับ เขียนว่าเน้นเลย วิ่งรูดเนาะ นี่นะครับ เน้นนะครับ อันนี้นะครับ บนกันล่างนะครับ ผมเอาตามนี้เนาะพี่น้องนะครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ วิ่งรูดให้ไปตัวเดียวนะครับ ส่วนเด่นตามสูตรก็มี 3 ชุดนะครับ ที่ชนกันก็มี 1 2 3 4 5 นะครับ เบิ้ลหาม 2 นะครับ พี่น้องก็นำไปเบิ่งกับอาจารย์ท่านอื่น แล้วคิดพิจารณา มักจัดขัดผ่านนะครับ ตัวเลขไม่สวยแต่มันอาจจะมานะครับ สุดท้ายครับพี่น้องเฮงๆ ปังๆ หมานๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้แก้มือได้สำเร็จ แก้มือได้สำเร็จ แก้มือได้สำเร็จ ขอบคุณหลายๆ ครับผม